ทำไมวะ
เหมือนเดิม
ฮะ อะไรนะ
เหมือนเดิม กดไลค์ด้วย
จะรู้ไหมเนี่ย
ก็เหมือนเดิม กดไลค์ด้วย แล้วมึงทำอะไรอยู่
ก็เหมือนเดิม
กดไลค์ด้วย
กลัวคลิปนี้ลงแล้ว <laughs> กูจะไม่โดนติดแดงใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
กูเสียวติดแดงมากเลยว่ะ
ต้องยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อน
อย่าให้กูดีนะ ลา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  ไว้หัวระเบิดไปดิเด้อ
เออ แต่ เหี้ยยิงมาทัน
พระเจ้าเพื่อนไม่ดับต่อหน้าต่อตา ดับอนาถ ชายถือเอเค
Welcome to the rice fields, motherfucker.
มันมองไม่เห็นกูจริงเหรอวะ มึงนี่ต้องระเบิดว้าว ตุ้ง <laughs>
โอ้
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs>
อย่างจริงนะ
เออ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งยังไง
ไอ้ขามันขาดเลย เอ้สวัสดีเพื่อน
Oh shit. Here we go again.
เออว่ะ อ่ะ อ่ะ เอ ไอเวน ไอพวกบาปหนา หัวระเบิดไปดีพวกบาปนะไอ้บาปนะ ชิบหายละ อ๋อ มึงเจอระเบิดผีชีพแน่ อ้าว ไอ้เวน เจอกูระเบิดแน่ ฮ่าฮ่า วู้ ดูระเบิดกูไม่ดี ปาระเบิดไปแล้ว โดนอะไรวะน่ะ บอกเนาะไอ้พวกแบบนะ เจอกูเปล่า ฮะ
ถ้าเอาอย่างนี้มาเราต้องไปบวกอย่างเดียวละ
ต้องไม่ตายไปกู กูไม่ตาย กูยังไม่ตายกูต้องคานไปหาเพื่อน
โอ้ ไอ้เหี้ยปืนลูกซองขยะชิบหายเลย ไอ้สโคปบอมเลย เอาไปช่วยอะไรของเนี่ย
โอ้กูไม่เล่นแม่งแล้ว